กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในช่อง Game ออฟ ทอย นะครับ ในเกม Stardew Valley นะครับผมครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมก็เมื่อวานผมน็อกไปเลยนะครับ ก็คือกลับจากฝึกงานก็น็อกไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับ วันนี้ครับผมตั้งใจจะมาอัดคลิปนะครับทำสรุปมาอย่างดีนะครับท่านผู้ชมผมทำมาใส่กระดาษมาอย่างดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงครับ luck นะครับ luck ที่แปลว่าโชคชะตานะครับผมนะครับแต่ถ้าเป็น luck ที่เป็นอันนี้เป็นนามนะครับ ถ้า luck ที่เป็น adjective นะแปลว่าความโชคดีนั่นเองครับ อันนี้เราจะพูดถึงโชคชะตานะครับที่เป็นนามนะครับเขาบอกโชคชะตาของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆมันส่งผลกับหลาย ๆ ด้านของเกมนะครับผมนะก็อย่างเช่นนับการอัตราการ drop โจดิสนะครับโจดิสหรือว่าอัตราการที่ได้รับ สมบัติหีบสมบัติจากการตกปลานั้นโจดิสก็คือนะครับจูดิสก็คืออันนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับโจดิสจะมีหลายประเภทมากนะครับท่านผู้ชมนะจะมีโจดิส Frozen โจดิสนะครับแมกมาโจดิสแล้วก็มี Omni โจดิสนะครับไอของพวกนี้ครับสามารถให้คลินนะครับเอาไปทุบนะครับ เพื่อจะได้ทราบว่าข้างในเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมมันก็จะ drop นู่น drop นี่เต็มเต็ม หลายอย่างเต็มไปหมดแล้วท่านผู้ชม วันนี้ถ้าผมพูดผิดนิดหน่อยก็ขออภัยมาณที่นี้นะเพราะว่าผมมาโซโล่สดเลยนะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าคลิปผมไม่ค่อยมีตัดต่อนะท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่านะครับผมเวลาน้อยนะครับในการตัดต่อก็เลยอยากโซโล่สดแล้วก็ต้องพูดแบบ พูดให้มันผิดน้อยที่สุดนะครับท่านผู้ชมถ้าผิดอันไหนก็ขออภัยมาณที่นี้เนี่ยนะครับผมนะเขาบอกว่านะครับคุณก็จะมีโอกาสมีอัตราการ drop นะครับในการ drop โจเดตนะครับ การทุบหินก็จะมีโจเดตเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีหีบสมบัติจากการตกปลานั่นเองครับผมแล้วก็จะมี2รูปแบบนะครับ โชคชะตาเนี่ยมันมี2รูปแบบนะครับท่านผู้ชมนะจริงๆมันมี3นะครับผมนะผมจะเพิ่มอีกอันนึงแต่อันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแหวนนะครับแหวนนี่เป็น Lucky Ring นะครับ Lucky Ring เนี่ยหาได้จาก ต้องรออัปเดตนะครับรอเขาอัปเดต mobile 1.5 ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องรอก่อนครับมันจะเพิ่มละมันจะเพิ่ม โชคนะครับ 0.025 นะครับบวกไปเลยนะครับ เราไม่ต้องเป็นต้องใส่แหวนนั้นด้วยนะครับก็คือถ้ามีเดี๋ยวนะ ถ้ามีแหวนก็คือจบเลยครับไม่ต้องไปใส่แหวนใดๆทั้งสิ้นก็คือโชคชะตามันก็จะเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนั้นเลยที่เราได้นะครับท่านผู้ชมแต่ต้องรอ patch 1.5 ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับต่อไปนะครับมันจะแบ่งเป็น3อย่างหนึ่งนะครับเป็น Daily Ring เอ้ยไม่ใช่ Daily Luck นะ Daily Luck ก็คือเป็นโชคชะตาในรายวันนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าสมมติเราตื่นมาแล้วเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนโชคชะตานั้นได้นะแม้ว่าเราจะหัวหมอแบบว่าไม่กดเข้าไปดูในทีวีนะท่านผู้ชมมันก็ไม่ส่งผลอะไรนะท่านผู้ชมนะโชคชะตานั้นก็คือถูกกำหนดไว้แล้วนะท่านผู้ชมแต่ผมจะมีนะครับมี trick ในการแก้โชคชะตา Daily โชคชะตานะครับก็คือ Daily Luck เนี่ยมีสอนกันนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบาย3อย่างนี้ก่อนแป๊บนึงนะเป็นไล่มา3อย่างอันที่1เป็น Daily Luck อันที่2เป็น buff นะเป็น Luck buff ก็คือเป็นโชคชะตาก็จะมีดาวติดอยู่ข้างบนเป็น buff นะครับบวก luck บวก1บวก2บวก3ที่ได้จากการกินอาหารหรือว่ากิน กินอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนั่นเองนะครับผมนะ อันที่ 3 ก็เป็นลิงนั่นเองครับ ส่วน Daily Luck นะครับผมจะมี trick นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่ครับ Daily Luck ก็สามารถหาดูได้ เราอยากรู้ว่า Daily Luck แต่ละวันของเราเนี่ยเป็นยังไงครับ ก็ กดคลิกที่ทีวีนะครับ กด Fortune Teller นะครับเขาจะบอกนะครับ At the center the new river has joined a young from อันนี้ยังไม่ได้สำคัญอะไรมากครับสำคัญตรงนี้ครับ The spirit in a good humor นะครับ ก็แปลว่า ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเหมือนว่าก็ดีนะ ดีปกตินะ ไม่ได้ดีมากนะครับ I think you will have a little extra luck ก็คือมีโชคดีนิดนึงนะครับท่านผู้ชมสังเกตว่าเนี่ยมันจะมีแบบเป็น เขาเรียกอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมซูมเข้าแล้วมันจะขึ้นใหญ่กว่านี้ไหม เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นเป็นเหลืองๆเป็นสามเหลี่ยมนะท่านผู้ชมถ้าจำอังกฤษไม่ได้ก็จำเป็นรูปเอาก็ได้นะครับ ว่าขึ้นสามเหลี่ยมเนี่ย คืออันนี้เป็น good humor นะ good humor เนี่ยมันคืออะไรท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนี่ครับสามเหลี่ยมเหลืองๆเนี่ย good humor นะครับ คือโชคมันไม่ได้ดีมากสุด แต่ว่ามันรองจากโชคดีที่สุดนะครับ ถ้าโชคดีที่สุดมันจะขึ้นว่า the spirit is very happy today นะครับ เท่านั้นนะครับ โดยนะครับโชคดีมันจะมีบวกเพิ่ม 0.07 นะครับ มากกว่า 0.077 แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่นะ มีมากกว่านี้เป็นต้นนะครับ ส่วนวันนี้ที่เราได้เนี่ยจะเป็นgood humor today นั่นเองนะครับ ก็จะมีโชคนะครับอยู่ตั้งแต่ระหว่าง บวก 0.02 ไปจนถึงบวก 0.07 นั่นเองก็คือ จะเริ่มตั้งแต่บวก 0.03 บวก 0.04 บวก 0.05 บวก 0.06 ไปจนถึงบวก 0.07 นั่นเองนะครับ โชคก็จะมีติดบวกนะครับ นะครับ ต่อ ที่การโกงกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็นะครับ อันนี้ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นของวันนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เราจะเอาของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ให้กด save backup ไว้นะครับท่านผู้ชมนะ กด save backup ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้นอนนะครับ ก็คือนอนตอนเย็นก็ได้หรือนอนอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วเราก็พอวันนี้นะครับ ตื่นมานะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่านะครับเรามาดูดวงนะครับ Fortune Teller นะเขาจะบอกว่า mildly perturbed นะครับtoday luck is not will your side นะครับ luck is not will your side นะครับ อันนี้นะครับก็คือนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะโหลดนิดนึงนะ luck is not will your side นะครับ ถ้าจะมี luck will not in your side นะก็คือนะครับ จะเป็นอันนี้ครับโชคชะตานะครับluck นะครับ จะอยู่นะครับ อยู่ในช่วงนะครับ ตั้งแต่ลบ 0.07 นะไปจนถึงลบ 0.02 นะครับผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือจะติดลบนะครับ แต่ว่ายังไม่ bad สุดนะครับ ถ้า bad สุดเนี่ยจะมีคำว่า spirit are very displeased today นะครับ ก็ they will do their best to make your life difficult ก็คือจะน้อยกว่า 0.007 อันนี้ก็อย่าไปลงเหมืองอย่าไปทำอะไรทั้งสิ้นก็ปลูกผักเก็บอะไรไปปกติแล้วกันนะครับนะ ส่วนดวงที่มันจะเหมือนกันนะครับ ก็คือ spirit are somewhat annoyed today หรือว่า spirit are somewhat mildly perturbed today นั่นเอง อันนี้จะเท่ากันนะครับท่านผู้ชมจะเป็นรูปค้างคาวเหมือนกันนะครับผู้ชมนะครับ โอเคครับวิธีการนะครับ วิธีการ เปลี่ยนโชคชะตานะครับก็คือนะครับให้เรานะครับให้กดตรงนี้เมื่อกี้ผมกด save backup ของวันที่ 24 ไปแล้วนะครับวันนี้วันที่เป็นที่ 25 นะท่านผู้ชมนะก็จะเข้าไปที่ swap to the previous save นะท่านผู้ชมนะครับกด swap ปุ๊บเมื่อกี้เราได้ per tube อะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมนะให้เรากลับทำการนอนใหม่นะท่านผู้ชมนะมันก็ swap มาวันที่ 24 นะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้นะครับเราก็มาดูใหม่นะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ อันนี้ somewhat mildly perturbed today ครับอันนี้มันซ้ำนะท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่นะครับ มันมีซ้ำได้นะท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าคิดว่าเพิ่งที่มันไม่ติดนะท่านผู้ชมนะเอาใหม่นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ swap ใหม่นะท่านผู้ชมนะก็นอนใหม่ครับวันที่24ต่อไปก็นอนต่อไปมันเป็นวันที่25นะท่านผู้ชมที่เราอยากให้เปลี่ยนคือวันที่25นะครับนะ ต่อไปครับเข้ามาเช็คใหม่แล้วเอาทีวีมาอยู่ใกล้ๆก็ได้ครับจะได้เช็คง่ายๆครับ นี่ครับ Spirit are very happy today พอเราขึ้น very happy today ปุ๊บเราก็จัดเลยครับท่านผู้ชมนะมันจะเป็นรูปเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ very happy today นะมันจะเป็นรูปเหมือนแบบ star drop ลอยขึ้นมาท่านผู้ชม อันนี้จะดีสุดนะท่านผู้ชมนะโชคเราจะมีDaily buff เนี่ยจะมีมากกว่า 0.07 นะท่านผู้ชมนะผมจะไปดูนะว่า Daily buff เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะครับ มันจะช่วยอะไรบ้างเราไปดูกันนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมก็พูดไปแล้วนะครับ ตั้งแต่อันดวงที่ดีที่สุดก็คือ very happy นะครับ จะเป็นมากกว่า 0.07 นะครับ ส่วนgood humor ก็พูดไปแล้วนะครับ new มันจะมี feel neutral today feel neutral today เนี่ยจะช่วง จะอยู่ระหว่างนะครับลบ 0.02 นะไปจนถึงบวก 0.02 นะครับ แต่มันจะไม่เท่ากับ 0 นะท่านผู้ชมนะ อันนี้นะมันจะเป็น trick คือมันจะไม่เท่ากับ 0 นะครับ จะเท่ากับ 0 ก็ต่อเมื่อ this is rare นะครับ the spirit feel absolute neutral today นะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ ก็สามารถแคปรูปนี้แคปหน้าจอตรงนี้ครับที่ผมอธิบายไปเนี่ยเอาไปเช็คดูได้นะครับในรูปนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมก็อธิบายหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ ก็คือตั้งแต่ดีที่สุดนะครับ ก็คือมากกว่าบวก 0.07 นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปอันใหม่นะครับ จะได้ท่านผู้ชมจะได้ ไม่เบื่อนะท่านผู้ชมนะ ต่อไป Daily Luck Effect นะเขาบอกว่า Daily Luck เนี่ยมันจะส่งผลอะไรบ้างนะท่านผู้ชมเนี่ยครับไอ้ Daily Luck ก็คือทั้งหมดนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 อันนะครับ ก็ดีที่สุดจะเป็น Very Happy Today ครับ จะส่งผลนะครับกับอันที่1นะครับจำนวนไม้ที่ drop จากต้นไม้ก็คือคุณตัดต้นไม้เนี่ยไม้มันจะ drop เยอะขึ้นนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็โอกาสที่จะได้ coal นะครับก็คือเป็นถ่านหินนะครับ จาก ก้อนหินที่เราเอาระเบิดไปวางในถ้ำเนี่ยเยอะขึ้นหรือว่าขุดอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันที่2โอกาสที่จะเจอบันไดนะครับ จากการ ไปที่เหมืองนะครับ ก็จะเจอง่ายขึ้นนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะโอกาสที่จะเจอ จำนวนแร่ที่เราได้รับเนี่ยจากการที่ panning นะครับ panning ก็คือการเอาเนี่ยครับเอาอันเนี้ยไปวางไว้ตรง stream ตรง stream ที่มันมีเหมือนแบบแสงแวบๆขึ้นมาโอกาสว่าจะเจอเยอะขึ้นนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะเจอ second item จากการ panning นะก็คือมีโอกาสเจอ item ที่2นะจากการ panning นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอโจทที่ drop จากก้อนหินนะครับผม นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกับการที่จะเจอของที่มัน rare นะท่านผู้ชมนะครับ ก็แล้วก็ artifact ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ต่อไปนะครับ การโอกาส drop จากการที่เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยครับก็คือมีโอกาสเจอ rabbit foot นะครับ rabbit foot ก็จะเป็นขากระต่ายนะท่านผู้ชมนะ rabbit foot นะครับที่สัตว์เลี้ยงที่เราต้องมีกระต่ายนะครับนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็โอกาสเจอนะครับ ปีกของเป็ดนะท่านผู้ชมนะโอกาสที่จะเจอปีกของเป็ดก็จะมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอกาสที่จะเจอ item นะครับจากถังขยะนะครับ แล้วก็จะไม่เจอเป็น trash นะครับผมนะ ต่อไปนะครับเขาจะบอกว่าคู่ที่เราสมรสไปด้วยเนี่ยครับก็คือแต่งงานไปแล้วเนี่ยจะรู้สึก จะมีความอิจฉานะครับ jealous นะครับ หลังจากที่เราให้ของขวัญจากคนที่เราเป็น candidate marriage ก็คือหมายความว่าที่เราให้ดอกไม้ไปครับก็คือ candidate ทั้งหลายนะครับนะแล้วก็จะมีโอกาสเจอของที่จากการตกปลาครับท่านผู้ชมนะก็มีโอกาสเจอ item ที่เป็นพิเศษนะก็คือ Neptune Gaff นะครับ Prismatic Shard Iridium Band นะครับท่านผู้ชม Neptune Gaff ก็คืออันนี้ครับเป็นดาบแต่ดาบนี้มันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะดาบมันปกติมากธรรมดามากนะ โอกาสที่จะเล่น playing slot ที่คาสิโนมีโอกาสดวงดีมากขึ้นครับ playing slot คาสิโนก็นะครับมันจะมีสล็อตให้อยู่นะท่านผู้ชม slot machine นะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับมีโอกาสที่จะได้รางวัลมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอนสล็อตในคลิปถัดๆไปนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษามากมาย slot machine มันก็จะได้เงินแบบคูณเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับตามเงินที่เราลงเลยครับผมแต่โอกาสมันก็ยากอยู่นะท่านผู้ชมส่วนมากจะเสียมากกว่านะโอเคครับ ต่อไปนะครับก็ ถึงไหนแล้วนะครับ luck buff โอเคครับ มีโอกาสนะครับที่จะได้ ไฟฟ้าจะผ่ามากขึ้นนะครับก็คือมีโอกาสที่เราจะได้ของที่เราจะได้จากไฟฟ้าก็คือชิ้นนี้ครับผมนะผมพาไปดูครับผมนะ อ๋อนี่ฝนไม่ตกนะครับมันจะมีวันเนี่ยครับเนี่ยจากอันเนี้ยมีโอกาสฟ้าผ่าที่จะได้ของจากเนี่ยครับไอตัวนี้มากขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผม ต่อไปนะครับก็นะครับ มีโอกาสเจอนะครับเจอห้องที่มีโอกาส เจอ item ที่มัน drop คูณ2นะท่านผู้ชมนะแต่ผมจะพาไปดู สมมุตินะครับข้าวโพดนะครับเราปกติมันจะมีเสียง drop ถ้าเป็นอันที่มันส่งถ้ามันโชคดีเนี่ยมันจะมีเสียงขึ้นมาด้วยนะท่านผู้ชมที่เราเจอแบบ drop คูณ2นะท่านผู้ชมนะ เป็นผลไม้ที่ drop คูณ2นะอันนี้ก็ อย่างละอันอยู่นะครับ ไม่รู้มีเสียงจริงหรือเปล่านะ6 7เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเหมือนจะมีเด้งขึ้นมาโผล่มาอันนึงนะใช่ไหม หรือจูมิโนสเขาเก็บ เนี่ยมันจะมีแบบกึกกึกกึกขึ้นมานะผู้ชมนะครับ เนี่ยมันจะปึ๊กปึ๊กปึ๊กขึ้นมานะผู้ชมนะ ใช่เปล่าครับแต่มันมีโอกาสเพิ่ม drop คูณ2นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะ drop ขึ้นเสียงเป็นยังไงมีเสียงจูมิโนสขั้นไปแล้วนะตอนนี้นะ25 26นะครับโอเคครับผมนะ ต่อไปนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้Coffee bean potato tomato blueberry hot pepper eggplant นะครับแล้วก็ cranberry strawberry drop double อีกนะครับ double ไปอีกนะครับผมนะ ผมก็เมื่อกี้ผมก็ ดึง corn หนอ corn อาจจะไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมนะต้องเป็นอันที่เขาระบุไว้นะครับท่านผู้ชมนะ ต่อไปนะครับก็มีโอกาสเจอนะครับ Treasure Room in School Can Cavern นะครับก็จะมีโอกาสเจอบ่อยขึ้นนะครับผมนะแล้วก็เงินที่ได้รับนะครับผมนะ เงินที่ได้รับ เงินที่เสียแล้วก็ไอเทมที่จะตกตอนที่เราตายก็จะลดลงนะครับท่านผู้ชมนะตอนที่ตายในเหมืองนะครับท่านผู้ชมแล้วมีโอกาสได้ gem node นะครับ gem node นะครับ gem node กับ Mystic Stone นะครับ Mystic Stone นี่ผมบอกเลยว่าต้องรีบเก็บนะท่านผู้ชมนะเพราะมันจะ drop ของดีมากนี่ครับ Mystic Stone ก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีโอกาสเจอมากครับ อันนี้จะพบในชั้นมากกว่าชั้น100นะครับใน Skull Cavern นะครับท่านผู้ชมนะในเหมืองทะเลทรายนั่นเองครับก็จะมี 1-3 iridium โอริเลียมแร่อิริเดียมนะครับแล้วก็แร่ทอง 1-4 แล้วก็มีโอกาส 25% นะครับเจอ prismatic shard อันนี้มีโอกาสเจอ prismatic shard เยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะ ครับ gem node ก็จะเป็นลักษณะ เนี่ยครับพวก gem node ต่างๆนานาครับเนี่ยครับ gem node ก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็ amethyst drop มีโอกาส drop prismatic shard ruby topaz อะไรก็แล้วแต่ในทุกชั้นของโทอันนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเรามาดู luck buff นะครับ luck buff ก็นะครับก็จะได้จากการกินอาหารนั่นเองนะครับกินอาหารแล้วก็กิน น้ำนะครับแต่น้ำมันไม่ค่อยมี buff เพิ่มโชคดีสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะ ครับ ก็เนี่ยครับท่านผู้ชมก็มาดูกันอันที่มันเพิ่มมากสุดเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเป็น Magic Rock Candy นะท่านผู้ชมนะ เพิ่ม luck นะครับบวก5นะครับท่านผู้ชมเวลา8นาทีนะครับ8เวลา8นาทีเวลาจริงนะท่านผู้ชมนะ ลองลงมาก็จะเป็น Lucky Lunch นะครับบวก3นะครับโชคดีบวก3นั่นเองท่านผู้ชมนะ อันเนี้ยมันจะไปรวมกับอันข้างบน Daily Luck นะครับแล้วก็จะส่งผลต่างๆนานาซึ่งเขาบอก Luck Buff เนี่ยมันจะช่วยอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันครับ เขาจะช่วยนะครับในการโอกาส drop นะครับ อ๋อถ้า drop ถ้าขนเป็ดกับ Rabbit Foot เนี่ยจะไม่เกี่ยวนะครับ buff ที่กินจากอาหารจากน้ำเนี่ยจะไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าเราจะพบนะ Fishing Treasure Chest นะครับก็คือพบ เขาเรียกอะไรสมบัติที่ตกปลา มีโอกาสเจอมากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสเจอ จากแหวนปกติจะเป็น small gold ring small magnet ring จะเปลี่ยนเป็น gold ring กับ magnet ring นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะ เขาบอกทั้งสองอย่างเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าผมว่าไอเนี้ยมันก็ดวงเหมือนจะแบบอ๋ออันที่3นะ Lucky Ring เนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะครับ อันเนี้ยแต่ต้องรอ 1.5 up ก่อนนะครับ แต่ผมคิดว่าเนี่ยมันเหมือนจะมีผลในการหาบันไดอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ Luck Buff เนี่ย โอ้เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ More likely happen separate แต่เขาไม่ได้ระบุสักเท่าไหร่ อ๋อ ความต่างกันก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ นอกนั้นก็น่าจะเพิ่มกันอยู่ นอกนั้นก็คือน่าจะเสริมกับ Daily Luck ก็คือมันจะมีอันต่างกันอยู่แค่ 2 อย่าง ก็คือโอกาสที่จะเจอแหวนในการตกปลาเนี่ย แหวนที่จากหีบเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจาก small gold ring small magnet ring กลายเป็นแหวนที่มันแบบ gold ring magnet ring แต่อันนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกครับ แล้วก็โอกาสที่จะ drop ขนเป็ดกับ rabbit foot ก็ไม่ใช่สาระอาจจะมีสาระสำคัญนิดนึงนะครับ แต่การที่เรากินอาหารเพื่อเพิ่ม buff เนี่ยมันก็จะช่วยทั้งหมดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอกาสที่จะเจอทั้งหมดนี้เลยครับ ยกเว้นขนเป็ดกับ rabbit foot แล้วก็โอกาสที่จะเจอแหวนที่มันเปลี่ยน เป็นแหวนที่มันระดับเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนอกนั้นก็จะมีการเพิ่มเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูแล้วกันเนาะนะครับว่า Daily Luck เนี่ยผมเนี่ยเป็น very happy อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะส่งสาธิตนะครับในSkull Cavern นะครับ อันนี้ผมเป็น very happy นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแล้วผมจะทดสอบนะ หลังจากที่เรากินอาหาร buff กับไม่มีกินอาหาร buff นะครับท่านผู้ชมนะ แต่ดวง daily buff เนี่ยมันคงที่อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ครับก็เป็น very happy today ครับเป็นดาวstar drop ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมก็คือดีสุดแล้วก็คือมากกว่า 0.07 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลงเหมืองนะครับท่านผู้ชมให้เปรียบเทียบกันเลยว่า อันเนี้ยถ้ากินอันเนี้ยบวก5นะครับ กับไม่กินเลยเนี่ยความต่างจะต่างกันเยอะแค่ไหน ผมจะเริ่มตั้งแต่ชั้น 1 ไปจนถึงชั้น 20 นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันดูว่าความต่างของที่มันได้รับเนี่ยต่างแค่ไหนเดี๋ยวผมมาของไปเก็บก่อนนะครับ จะได้เทียบได้ถูกนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้เสียงผมแหบมากเลยถ้าพูดเยอะนะเสียงจะแหบเลยนะท่านผู้ชมนะ อากาศมันเย็นด้วยครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูของที่ติดตัวไปนะ ผมจะมีเท่านี้นะครับ จะมี ไม่กี่อย่างนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ยังไม่ได้เปิด buff อะไรด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ warp ไปที่เหมืองกันเลยครับนะครับ จะได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับว่า food ถ้าผมกิน Magic Rock เนี่ยครับถ้ากินตัวนี้ไปเนี่ย Magic Rock Candy เนี่ย มันจะโหด มันจะเพิ่มโชคแค่ไหนนะท่านผู้ชมนะ Magic Rock ก็หาได้จากวันนี้นะครับ วันพฤหัสมาที่อบังที่มีอูฐนะครับ แล้วก็จะใช้ Prismatic Shard 3อันนะครับแรกนะครับ ซึ่งหายากมากนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยครับ Magic Rock Candy ผมมีแค่ 14นะอันเลยครับท่านผู้ชมนะ นะครับ ไปกันเลยครับผมนะ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวกาแฟมันไม่น่าจะเกี่ยวกาแฟก็ช่วยแค่เดินเร็วเท่านั้นเองนะครับ ส่วน speed เดินเร็วผมเอาเท่ากันนะอันนี้เพิ่มแค่ defense 1นะครับ แล้วก็ speed การเดินเร็วเท่ากันนะครับ defense 1กับบวก speed การเดินเร็ว1นะครับ โอเค เดี๋ยวดูอันนี้ก็ได้ครับ speed 1บวกเดี๋ยวผมซูมอันนี้ให้ก็ได้ อันนี้คือ speed บวก1กับ defense บวก1นะ อันนี้คือ ไม่เกี่ยวกับ ความโชคดีอะไรทั้งสิ้นเลยนะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะโอเคไปกันครับ นะครับ อันนี้ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ของก็เท่าเดิม อันนี้เดี๋ยวเราเล่นระเบิดไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ เพื่อความเร็วในการเล่นนะครับ โอเค อันนี้เราเจอบันไดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวลองไปถึงชั้นสัก เปรียบเทียบสัก 15 ชั้นก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ยังไม่เจอนะครับ พอระเบิดครั้งแรกยังไม่เจอนะครับ อ้อมีระเบิดมีบันไดรออยู่แล้วท่านผู้ชมตรงนี้ครับ แต่มันก็ดวงก็ดีอยู่นะเนี่ยนะครับ เนี่ยดวงดีอยู่นะ ขนาดไม่ได้มี ใช้โชคอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับบันไดก็โผล่มาแล้วนะครับ ง่ายๆเลย บันไดโผล่มาเลยนะครับ นี้เดี๋ยวเล่นระเบิดวางก่อน อันนี้ระเบิดมันวงกว้างอยู่แล้ว โอกาสเจอบันไดก็สูงมากนะเมื่อกี้ บันไดโผล่มาโหดมากท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ยังไม่พลาดเลยนะครับ คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลย อันนี้เริ่มละเริ่มช้ากว่าหน่อยแล้วนะครับ หายไปอันหนึ่งนะครับ โอเค ก็เริ่มช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เจอละมาแล้วนะครับ ยังไม่โผล่นะครับ สองอันก็ยังไม่โผล่นะครับ ทุบอันนี้ก่อน แต่ถ้าไม่มีบันไดแล้วมันจะไม่ขึ้นเพิ่มนะท่านผู้ชมนะ ดวงก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ พอชั้นที่8แล้วก็ดวงก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ มาละ เจอหลุมนะครับ เจอหลุม หลุมก็ลงไปหน่อยก็ได้ 7 ชั้นนะ ไม่มาครับ ยังไม่มาเนาะ ไม่มีเลยครับ ต้องฆ่าซอมบี้อย่างเดียวละมั้งนะ มัมมี่ครับ โทษทีเอามาละโผล่มาละนะครับ นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอเค เฮ้ยอย่าไปตีเขา ถ้าตีมันจะไม่ได้นะครับ โอเค 17แล้วนะครับ โอเค ก็ดีอยู่นะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ย แต่หินก็ แต่บันไดก็ยังออกยังไม่ง่ายนะท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย มาแล้วครับ โผล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลองเทียบกันนะครับ นี่ก็มาแล้ว เริ่มมาแล้วนะครับ นี่มีมา2ตัวนะครับ ผมไม่ได้ลงเหมืองนี้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ไปซี่อิวครับ โอเคครับ โอเค ชั้น20แล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็ยังไม่ได้โผล่มาสักทีเดียวนะครับ โอเค อันนี้ช้าเลยนะครับ อันนี้เจอหลุม โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลองอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งที่เพิ่มบัฟนะท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้Magic Rock Candy นะครับ ก็จะเพิ่มบวก Speed บวก1นะครับ Defense บวก5 Attack บวก5นะครับ แล้วก็ Luck บวก5แล้วก็ Mining บวก2นะครับ Mining บวก2นี่มันไม่ได้สำคัญเลยนะท่านผู้ชม ผมไม่รู้มันช่วยอะไรด้วยซ้ำนะ ไปกันนะครับ เราลองไปดูกันใหม่ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย มันเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชม มันไม่ได้เรียกศัตรูเยอะนะท่านผู้ชม เอาจริงๆนะ แต่มันบังเอิญนะท่านผู้ชม อันนี้ผมชั้นที่1นะครับ โอเค เราลงไปเลยครับ เดี๋ยวดูบันได เฮ้ย เดี๋ยวนะ กาแฟหมดท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องอัพกาแฟขึ้นมาหน่อย โอเค อันนี้เจอเห็นไหมครับ เจอเพชรขึ้นมาโดดๆเลยนะครับ เอาเพชรไปหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อแล้ว อันนี้ระเบิดครั้งเดียวก็ขึ้นมาแล้วนะ บันไดนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับ โอเค บันไดโผล่มาแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่ใส่Magic Rock นะครับ เพิ่มบวก5นะครับ โชคดีบวก5 จากที่เรามี Happy อยู่แล้วนะครับ Happy Spirit Happy อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็มีเพิ่มมา อันนี้ยังไม่โผล่มานะครับ โอเคหลุมมาแล้วครับชั้นที่เท่าไหร่เมื่อกี้ชั้นที่3ชั้นที่4มั้ง อันนี้มันมีนิดเดียวโหทุบทีเดียวมีหลุมมาเลยท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ นะ บันไดครับระเบิดลูกเดียวก็จะโผล่บันไดมาเลยนะครับส่วนมากนะเท่าที่ผมเคยเล่นมาสังเกตมาเนี่ย นี่ก็ยังไม่โผล่มานะมีอีริเดียมโผล่มาหน่อยนึงนะครับ ยกเว้นมันมีบันไดอยู่แล้วครับบันไดอยู่แล้วถ้าระเบิดไปก็ไม่ได้ผลอยู่ดีเอาที่เจอหลุมอีกแล้วครับ มันก็จะมีโอกาสเจอหลุมลงไปง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เราลงมาชั้น23แล้วด้วยความไวมากครับท่านผู้ชมนะ ไวสุดๆเลยนะครับเดี๋ยว มันจะเจอหินลงเป็นก้อนด้วยนะครับผมไม่แน่ใจนี่เจอหลุมอีกแล้วท่านผู้ชม นี่เป็นสาเหตุที่ผมลงไปชั้นแล้วมันลงไวขึ้นนะท่านผู้ชมนะมันมีสาเหตุเกี่ยวกับอันนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ แต่รออัปเดต 1.5 มันจะมีโชคดีที่มันมากกว่าบวก5นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เราดูก่อนว่าอันไหนโอเคลงอันนี้นะครับ ยังไม่ขึ้นก็มาอันนี้ต่อ เลือดเริ่มไหลแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เจอบันไดเลยก็รีบลงนะครับไม่ต้องไปวางระเบิดใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาแทนนะท่านผู้ชมนะผมจะแนะนำให้นะครับ เจอบันไดก็รีบเข้าไปเลยครับ บางทีมันมีบันไดอยู่แล้วท่านผู้ชมก็ต้องดูดีๆนะมันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าแบบอย่างเงี้ยบางทีมันก็เพิ่มขึ้นมาบางทีก็ไม่เพิ่มนะครับ เนี่ยเจอเพชรอีกแล้วนะครับ ทุบเพชรไปอีก บันได ดวงมันก็จะดีแบบ มากๆเลยครับท่านผู้ชมนะ หลุมอีกแล้วครับโอ้โห ดวงดีเวอร์นะครับ เนี่ยครับโผล่มาเรื่อยๆครับไม่ต้องทำอะไรแทบไม่ต้องทำอะไรระเบิดลูกเดียวก็ เจอทั้งหลุมเจอทั้งบันไดแล้วเนี่ยหลุมมาอีกแล้วท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวน่าจะโอ้8ชั้นเลยท่านผู้ชมนะชั้นมันทะลวงมาก8ชั้น หลุมอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องใช้Candy Rock นะครับ ที่บวก5ท่านผู้ชมนะ ก็ไปหาซื้อกันได้ครับใช้ Prismatic Shard 3 อันนะท่านผู้ชมมาวันพฤหัสนะครับใน กาดทะเลทรายนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับโอ้กว่าจะผมจะทำคลิปนี้ได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชมหาข้อมูลหา อะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ มันก็มาเรื่อยๆนะนี่ก็อยากเล่นต่อแล้วเนี่ยหนังสือไม่ต้องอ่านแล้วเนาะนะครับ ผมมีสอบอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ แต่มันก็จะเปลืองนะครับโชคดีบวก5มันก็จะโคตรเปลืองเลยท่านผู้ชม นะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมคลิปนี้จะนานหน่อยนิดนึงนะ